ต่ออีกรอบนึงค่ะ ถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคานะคะ ขอพรกับองค์ปู่ปาริจิตนาคาขอให้มีความสำเร็จนะคะในการประกอบ กิจการนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นมือบา
ขออภัยนะคะกล้องตีลังกาค่ะ
บูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
กล้องมันเป็นมอเตอร์เนาะ มอเตอร์มัน หล่นมากมันเสีย
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ
ตากลับแล้วนะคะ ตาถ่ายเพลงเดียวนะคะกลับแล้ว
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ตาชาญนั่งดูอย่างเดียวนะคะตอนนี้ถ่ายพอแล้วค่ะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาทางโน้นแจกค่าขนมกันนะคะ ค่าเหนื่อยค่าลำนะคะ เจ้าภาพแจก ค่าลำนั่นเองนะคะ ค่ะ คุณมีโมบายบอกคุณไทยบ้านนอกนะคะ นี่นะคะ เจ้าภาพนะคะ
ผู้นั่นอยู่ใส่นออีกผู้นึงไปใส่สัก คือหาบ่เห็นผู้นึงนะ
ค่ะ ขอเปิดกิจการร้านมือถือที่สำโรง ขอพรองค์ปู่ปริจิตรนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอื้อย
เอา
อันนี้เพิ่นขอบคุณมานะครับ
ค่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พากันอยู่ประเทศญี่ปุ่นบ่
ส่วนอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อนะครับเสสังนะครับผม